สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจเกตยา ทำงานอยู่บริษัทสหชัยธุรกิจก่อสร้างครับ หน้าที่ของผมคือ ผลิตและขนส่งแผ่นเมทัลชีต ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ ผมส่งด้วยรถคันนี้นะครับ ตั้งแต่ผมใช้รถคันนี้มาก็รู้สึกว่าบรรทุกได้เยอะขึ้น แล้วก็มีการยึดเกาะถนนได้ดีมากเวลาเข้าโค้ง เอาจริงๆนะ ก็คือผมมีแค่สองขีดเนี่ย ผมยังขับไประยะทางเกือบร้อยกิโลได้ครับผม น้ำมันแค่สองขีดเอง ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆครับ ส่วนภายในรถนะครับผม ผมชอบที่สุดเลยก็คือแอร์และเครื่องเสียงนะครับ ชุดเครื่องเสียงที่ผมว่าเนี่ยคือต่อบลูทูธได้ง่าย แล้วก็มีเสียงเบสที่แน่น ทำให้ผมเวลาเดินทางไกลเนี่ย ผมเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว ทำให้ผมอยากที่จะขับรถไปทางไกล ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน ผมแนะนำคันนี้แหละครับ นิสสัน ดีจริง คิดจะซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง ให้นึกถึงบริษัทสหชัยธุรกิจก่อสร้างของเรา มีอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรให้ท่านเลือก พร้อมบริการแล้ว เบอร์โทรอยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ